สวัสดีครับพบกับเซลล์หน่องอีกแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายหน้าไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็ มีนะครับ Spark นะครับเครื่อง สามพัน นะครับคันนี้ก็จะเป็นคอกซิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าคอกซิ่งนะครับเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับผม ดูกันครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นคอกซิ่งนะครับผมก็จะเป็นแต่งนะครับแม็กข้างหน้านะครับตัวนี้จะเป็นเวลนะครับขอบสิบแปดนะครับผม กับยางสองสี่ห้าสี่ห้านะครับหลวดหน้าสองนิ้วนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับก็จะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบสิบห้านะครับ ยางมิชลินนะครับเป็นล้ออ่าเป็นยางที่สำหรับบรรทุกนะครับสองห้าห้านะครับเจ็ดห้านะครับขอบสิบห้า ตัวนี้ก็บรรทุกได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับก็จะเป็นเสริมแหนบนะครับตัวนี้จะเสริมแหนบไม้คานเพิ่มสี่แผ่นนะครับ นะครับ ก็จะเป็นอ่าทั้งหมดก็จะเป็นเก้านะครับผมน้ำหนักบรรทุกนะครับก็จะอยู่ที่สามตันนะครับผมมาพร้อมกับตัว แผงข้างนะครับผม ที่เป็นอ่าคอกสูงนะครับเมตรสี่สิบนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กประปานะครับ ก็จะแข็งแรงทนทานนะครับผม ส่วนรายละเอียดนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้นะครับกับ รถ Spark นะครับรถ ตอนเดียวนะครับวิ่งทำเงินเนาะนะครับกับตัวนี้นะครับเป็น Spark S นะครับเครื่อง สามพัน นะครับ เป็นคอกซิ่งนะครับผมแบบนี้ก็จัดให้ได้นะครับผมถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะครับหรือว่าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม สวัสดีครับ